บ่าวไทโซสวัสดีครับพระอครับพระอกุณะกุใดนะครับผมหรือว่าสวัสดี
ก็มาอยู่ที่บ้าน พี่เอกใน เอฟ ซี
ครับผม วันนี้พามาเนี่ย
ผมเนี่ย
อืม
ตอนแรกผมไม่เชื่อพี่บ่าวไทโซ่
ตัวจริงเป็นแฮ่แฮ่แฮ่
ตอนแรกผมไม่เชื่อ
อืม
บ่าวไทโซ่
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
อืม
เรื่องว่าพี่เอกเนี่ย ปลูกข้าวโพดให้
ได้สวย
ให้ควายกินให้วัวกินจริง
เหรอเออ
ตอนแรกผมคิดว่ามันเขาพูดเล่นๆ
เฮ้ย
เหรอ
ตายแล้วเฮ้ยควายงัวใคร
โอ้
เอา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 แล้ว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 
ผมว่าอีกกี้เอ้ามาแล้วก็พี่โอ้ จริงๆเนอะ เอ้าเอ้ย
เอา
ผมผมเห็นเมื่อกี้นะ ผมเห็นนะ
เอาสรุปไม่ได้ปลูกให้
เอ้า
วัวกินบ่
เออก็ตัวเองพูดเนาะ เอาผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่นะ
ฮะ
เพิ่งเห็นนะ
เอา
เอากินเลยกินเลย กินเลยน้องเอาไว้น้องอันนี้อันนี้ปลูกทำไมนี่
เอา เดี๋ยว เอาเจ้าแม่
<laughs> เออ แบบนี้ให้ควายกินเถอะให้มันกินเถอะอย่าไปดูแลมันเถอะ อืม
ตอนแรกผมนึก
แต่นนนนนนดองดองดองไงมีโชว์อีก
นั่นน่ะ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 โชว์
เยอะๆนะเยอะๆนะ เยอะๆอีก <laughs> เมื่อควายเยอะๆเอ็กกี้ซียูแบบนี้เมื่อวัวเยอะเย้ยแบบนี้จะว่ายังไงนะครับผม
คือตอนแรกนะผมผมคิดว่า เขาเป็นคนปล่อยมากินนะ
เนาะเออเรือ
เอาไม่ใช่เหรอ
เออผมก็คิดอย่างนั้นไง
เอานะมามานี่มานี่หน่อย
สัมภาษณ์หน่อย เอ้า
ไม่ตอนแรกผมนึกว่าวัวคุณปล่อยให้มันกินเพราะว่าคุณ
เห็นแหละ คุณ คุณก็บอก
คุณเคยพูดเอาไว้ว่าผมไม่ได้ปลูกเอาไว้ขาย
เออ เออ
ผมจะปลูกเอาต้นมันให้วัวกิน
เออ
ฝั่งฝั่งโน้นผมปลูกให้วัว
เออ
ปลูกไว้กิน
อันนี้ให้วัวเถอะ พอเถอะอย่าดูแลเถอะอย่างนี้ แบบนี้ก็ปลูกโอ้แต่แล้ว
ตอนแรกนึกว่านึกว่านึกว่าวัวเจ้า
แบบนี้ก็เนี่ย ผมบอกว่าพอเถอะอย่าไปทำอะไรมันเถอะอย่าสิปุยเปลืองตังค์เลยว่าพอไม่ไม่ฟังผมนะ
ได้มันยังดูแลได้อยู่
ผม
ดูแลไงแบบนี้อ่ะมัน
ไม่คือนะ
มันแค่เกรนนั่นนะมันไม่ลุกแล้วใบ
พอได้กินนะ
ต้นแค่นี้ใบแต่ห้าหกใบมันจะอะไรเอาอะไรกินล่ะแบบนี้
พอได้กิน
มันไม่ขึ้นแล้วนี่นะ
มันจะมีอะไรทำให้เป็น
ขึ้นนี่
อะไรเขาเรียกข้าวโพดเรียกบองข้าวโพดได้อ่ะ
โคตรแต่มันไม่มีน้ำนะผมดูแล้ว
ก็ไม่ได้เอาใจใส่ไงตามคลิปไงก็ไม่ได้ดูแลมันนะ
โอ้ยดูมะม่วงเนี่ยนะดกมากเลย
โอ้ บอกให้วัวกินเถอะ
เอาสรุปปลูกข้าวโพดดิปลูกเอาไว้
ให้วัว
ให้ให้วัวกินใช่ไหม
เออ
ตอนแรกผมว่าพี่บ่าวเตโซ่พูดเล่นๆพอหันมาดู
<laughs>
แกทำไม
ผมพูดนะผมพูดไม่เคยพูดเล่นกับใครเลยผมนะ
พูดจริงเหรอ
คือมันไม่ขัดแย้งกับการกระทำนะตอนแรกนะที่เห็นวัวน่ะคือไอ้เห็นนะเห็นแต่ไม่ไม่ผมไม่ไล่เพราะว่าผมคิดว่า
เออ เออ เออ
อ่าฮะ
เจ้าเป็นคนปล่อยให้มันมากิน
โอ
เออ
ผมก็เลยจะมาทำคลิปสอบถามว่าเจ้า
้
เออ
จะใส่ปุ๋ยเพื่ออะไร
อืม
อ่า
เออถ้าจะให้ควายให้วัวมากินอ่ะเสียเวลากลบเสียเวลาอะไรทำไม
อ่า อ่า
ให้มันไปกินหญ้าตามทุ่งไร่ทุ่งนาไป
เออ
คือถ้าจะปลูกข้าวโพดให้ควายกิน
เออ
เนี่ยมันก็มันเหนื่อยเปล่าๆนะ
เมื่อกี้ ไม่ผมไม่เห็นนะ ผมไม่เห็นวัวเมื่อกี้ผมไม่เห็นวัว
เออผมก็ไม่เห็นอันนั้นก็น้องเองสบายใจมา
เออผมนึกว่า เห็นนึกว่าไอ้ใน
เราก็นึกว่า
ไอ้ในว่าไกวมือมาอย่างนี้นี่นี่ว่าเอ้า
อะไรกันนะ คุยอะไรกันเนาะเราก็ไม่รู้เนาะ
เออ
ไอตอนไอผมก็เห็นแล้วผมก็คิดว่าคุณอ่ะเป็นคนปล่อย้
ตายแล้ว โอ
มากิน ผมก็เลยจะมาสอบถามนี่จะเหนื่อยกลบจะเห้นื่อยใส่ปุ๋ย
โอ
เออ
เออ
ทำไมวะ
เออ เอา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 
จะไปซื้ออันซื้ออ่ะกระสอบหนึ่งมาให้มันกินก็พอแล้วไป
เออ
ครับผม
ซื้อหญ้านะเขาขาย
ใช่ใช่
พอแล้วอ่ะให้เขาดูแลพอแล้วจะดูให้เขา
เป็นกระสอบนะ อืม
มันก็สวยอยู่มันก็พอได้กินอยู่นะ
อ่าสวยสวย สวย
อันนี้นี่จะปลูกจริงจังใช่ไหม
จริงใจ
มันตอนแรกอาจจะจริงจังเนี่ยพอได้ไปไปอย่างนั้นแล้วมันก็
อืมแต่ตอนนี้อ่ะ ผมผมดูแล้วมันไม่รอดนะเนี่ยมันเหลืองมากเลยเนี่ย
จริงโจ้ โจ้
มันได้มันได้มันได้
มันไม่ไม่น่าจะรอดแล้วนี่
อันนี้นี่เขาว่าได้นะว่าได้แต่ผม
มันได้อยู่พอได้อยู่
ครับติดตามตอนต่อไปผมว่าไม่ได้ชัวร์
พนันกันไหม
ทันเลยทำไม่ได้ล่ะ
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่
<laughs> อ่ามา
ดมตูดหมาน้อย
โอ้มาแล้ว
ดมตูดหมาน้อยออกคลิป
เอาเอา
อ่าแจ๋ว
เออ
ให้ได้กินฝักหรือว่าจะว่าไม่ได้กินไหมหรือยังไง
<laughs> ให้มันมันคุ้มค่ากับที่ลงทุนหน่อยใช่ไหมล่ะ
โอ้ความ
เอาให้ให้มันเป็นหมาก
<laughs> เอา ไม่
ตายแล้วฮะ
ลงทุนเท่าไหร่
อ่ะลงทุนเท่าไหร่
เออ
เยอะแล้วนะ
แน่
เท่าไหร่ลงทุนไปนี่
ขอให้คืนทุนคุณ
สามพันได้ไหม
ถ้าไม่
เกิน
ถ้าเกินทุนผมจะดมตูด
เกินสามพัน
อืม
เกินสามพัน
เกินตอนนี้เกิน
ห้าพัน
ประมาณอยู่ในระหว่างนั้นนะตอนนี้
โอ้ผมการท้าทายมันต้องให้ถ้าคุณได้เท่าทุนผมจะดูดตูด <laughs> ผมจะผมจะดมตูดมาให้คุณดู
ลง ดูดตูดเลยเหรอ ดมหรือดูด
คุณจะทำให้ได้คุณทุนนะ
ดมหรือดูด
ดม
ตายแล้ว
ดม
เออ
ตัว
เออท้าทายเปล่า
แหกตูดหมาดม
สงสัยเอกกี้นี่ก็น่าจะได้ดม
<laughs> ไม่การท้าทายบอก
เพราะ เพราะว่ามันไม่น่าคืนดูนะเอฟซีนะ
ถ้าถ้าถ้ากินฝักมันก็น่ากินไปใช่ไหมล่ะปลูกเยอะกินฝักฝักเดียวมันก็มันก็น่ากินใช่ไหมล่ะผมบอก
อ๋อ อ๋อ
ต้องให้มันได้ทุนคืน
ถ้าได้ได้กินฝักฝักเดียวมันก็ได้อยู่คุณ
เออ
อ่าฮะอ่าฮะ
ดูแลต้นเดียวก็จบแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละผมตอนนี้ผมไม่กล้าท้าทายผมก็รับคำท้าตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
ผมขอให้ทุนคุณคืน
ไว้ง่ายถ้าเกิดปลูกตรงนี้แล้วได้ทุนคืนคือ
เออ
อืม
จะยอมเลียตูดหมา
เอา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 ไปผมขอแค่หนึ่งพันบาทขายขายถั่วขายนี่ข้าวโพดหนึ่งพันบาทผมดมตุดมาให้ดู
หนึ่งพันบาทโอ้โหนี่ท้าทายกันมากเลย
เออ เออ
พี่น้องเอาละ
เออ หนึ่งพันบาทขายขายโคตรนะหนึ่งพันบาทขายข้าวโพด
หนึ่งพันบาท ถ้าขายได้เนี่ยนะ
ผมจะดูดมตุดมาให้ดู
หนึ่งพันบาทถ้าผมได้ผลผลิต
เออ ขายหนึ่งพันบาท
บ่าวไทโซ่จะยอม
เออ
ดมตูดหมา
ดมตุดมาให้ด
ดมดูมหรือเลีย
ไม่
ดมพอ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 
ให้ให้ ในเรีย
ดมพอดมพอ
ดมดมพอแล้วไม่ถึง
เดี๋ยวพอเอออ่ะ
ดมพอนะแค่
ขั้นเลีย
โอเคไหม
นั้นมันก็เกินไป
เออดมละ
เอาละ
ดมเลยเลยผมดมเลยแหละ
ถ้าได้ขายได้ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท เอกกี้ซียูก็จะขอยอมดมตูดหมา
โอเค
ตูดหมาตัวไหน
หมาน้อยตัวโน้หมายักษ์คนไหน
ไม่มาไหนไม่รู้ที่ไหนเข้ามากันไม่ไม่บอก
เอาหมาตัวไหนไม่ยังไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เอาเลยโอ้ตายแล้ว
เด็กเยื่อมาเอา
เอาแบบสดๆตอนที่มันขี้เลยนะ
เอาไม่รู้เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสร้างหาเหรียญเนี่ยบเป็นตาเดี๋ยวพี่น้อง
เออ อ่ามามามาอันนี้นายเป็นพยานนะ
นะ เอฟ ซีทุกท่านเนาะ
ผมเป็นพยาน
เออนายเป็นพยานนะครับผม
วันวันที่ดมตูดหมา คือผมผมอะได้ถ่ายอยู่แล้ว
โอเค
ไม่คนใดก็คนหนึ่งอะมันต้องมีอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ผมจะไปถ่ายคลิป
ถ้าบอกว่าจะเท่าทุนสามพันผมไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
อ่า
ผมเอาแค่พันเดียว
เออ
อ่า
เออต่ำกว่าทุนสองเท่า
โอ้
อืม
ย
นั่นแบบ
ทุนทุนก็ห้าพัน
เกือบประมาณน่ะ
ผมไม่เอานี่ผมเฟๆแล้วผมอ่ะพันเดียวพอ
พันพัน พันเดียวพันเดียว
ขายข้าวโพดพันเดียวเอาบินมาไม่เรียกผมมาดูว่าขายตรงนี้ผมจะ
อ่ะเรียกเรียกกันมาดูวันที่ขายวันที่เก็บผลผลิตเสร็จเรียกมาดู
เออ
เรียกมา
เอฟ ซีเอฟ ซี ดูเลยคอมเมนต์มาด้วยครับว่าใครจะได้ดมตุนหมา <laughs> เออ
แล้ววันนั้นอ่ะขายขายได้เท่าไหร่
เออ
อ่าก็ค่อยว่ากัน
โอเคนะครับผม
เพราะว่าอันนั้นลูกหกลูกอ่ะสิบบาทยี่สิบบาทเอง
เออ เออไม่ไม่รู้ลูกลูกลูกพันกันใช่ไหมไอ้ลูกเดียวก็ดูดดม
เฮ้ยลูกเดียวก็ดมมาซะลูกละพันก็ดม
เอาใครจะซื้อให้คุณล่ะลูกพันไม่มี
ไม่แน่นะ
อ่ะไม่เดี๋ยวถ้าได้มันเป็นการบังคับมันไม่เอาไม่เอา
ขายขายแบบออนไลน์ได้ไหมขายแบบออนไลน์ได้ไหม
ฮะ คุณจะไล่เลยอะไรช่างคุณเถอะขอให้ได้พันหนึ่งอ่ะอืม
อุ้ย เอฟ ซี ทุกท่าน
ผมเฟนะผมผมเฟเฟ
ขายยังไงก็ได้
ทำไม
เออเออ
ขอให้ได้พันหนึ่งคุณจะขายฝักฝักละพัน
ยกเว้นด้วยด้วยด้วยการที่คุณแบบพูดแบบอันเกินความจริงไม่เอา
อ่ะพูดแบบอ้อนแบบอะไรนี่แบบโกหกนี่ไม่เอา
ไม่เอาผมรู้เออคุณแบบกิโลเท่าไหร่
เอาจริงๆเลย
เอา
นี้
เอฟซีทุกท่านนะ
ถ้าเกิด เดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะถ้าเกิด เอฟ ซี ดูคลิปนี้จบ
อ่าฮะ
เขาแก้เผ็ดบ่าวไทโซ่
อ่า
อ่าเอาเอาไง
ยังไม่เป็นลูกเขาให้เลยพันหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ได้ขายไม่ได้ขายข้าวโพดไม่เอาไม่เอา
อ่า
ไม่เอาเหรอ
โอ้
เออต้องขายข้าวโพดตามต้องเป็นฝักนะใช่ไหมเออ
เออ ต้องขายตาม
ถ้าเอฟ ซี ว่าเอาข้าวโพดเอาข้าวโพดมาพันหนึ่งกี่กิโลผมดมตูดเลย
โอ้เฮ้ย
ดมตูดหมา
เอออ่านะครับผม
อย่านะ เอฟ ซี ทุกท่าน
เอาไปทาไปโอเคนะโอเคนะ
เกิดเรื่องตื่นเต้นขึ้น
โอเคโอเคโอเค
อ่านะ
แล้วก็มีเหตุการณ์
ไม่คาดฝัน
ท้าทายกันเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อืม
ก็เอาคลิป
คุณดูดูถ้าคุณเห็นผมดมตูดคุณจะถ่ายดีๆเออฮะ
เอาคลิปเป็นพยานเลยดีกว่านะไม่ต้องพูดเยอะ
เออใช่สิ
อืม
อ่านะทุกท่าน
อ่าโอเคครับผมก็
เออ
นะฮะ
ประมาณนี้นะเอฟ
ครับผม
ซี
โอ้นะ
การพนันเกิดขึ้นนะครับการแข่งขันเกิด
ตัวเนาะ
เออ
ขึ้นครับผม
ลูกเอ้ยเป็นหมากเป็นหน่วยเพิ่นนี่ลูกเอ้ย
เออ อันนี้คุณจะพูดยังไงเลยคุณ <laughs> ได้ได้ขายฝาก
ลูกเอ้ยกับผม
ฝากไว้ตรงนี้เอฟ
เออ
ซีสวัสดีครับผม
พ่อน่ะ
ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มาท้าทายผมผมยอมดมตูดนะครับผม
เด้อลูกเด้อสาธุ
<laughs> โอเคครับเราออกหนักเลยครับสวัสดีครับ
สา ธุ